ไม่ใช้ salepage ยิงแอด TikTok ก็ได้ ถ้าไม่อยากขายดี พร้อม 4 ข้อมูลนี้สำหรับคนเปลี่ยนใจ สวัสดีครับ ผมพี่นุกสอนรุกการตลาดออนไลน์ วันนี้นะครับมีความภูมิใจที่จะนำเสนอเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดใน TikTok นะครับ นั่นคือการยิงแอดนั่นเอง แต่หลายๆคนนะครับก็คงมีความสงสัยว่าทำไมยิงแอดใน TikTok มันดูยุ่งยากวุ่นวาย ต้องมีการใช้ตัว salepage นี่ครับผมก็เลยมาบอกนะครับว่าทำไมคุณถึงจะต้องใช้ตัว salepage นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยนะตั้งแต่ตอนที่เราไปเปิดบัญชีโฆษณาใน TikTok อ่ะเราจะต้องมีการใช้ตัว salepage ไปสมัครครับถ้าไม่ใช้ตัว salepage หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยมันจะไม่ผ่าน แล้วการยิงโฆษณานะครับในตัว TikTok เนี่ยก็ถ้าคุณมี salepage มันจะทำให้การยิงแอดใน TikTok เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าการยิงแอดใน TikTok เนี่ยจะสามารถใช้ลิงก์อื่นๆ เช่นตัว My Shop Shopee Lazada Facebook Post Instagram ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน แต่จะดีกว่าหากคุณใช้ salepage และนี่ก็คือ 4 ข้อครับ ถ้าคุณ ไม่อยากขายดีไม่ต้องฟัง แต่ถ้าอยากขายดีมาฟังครับว่ามันคืออะไร ข้อแรกเลยนะฮะ นั่นคือคุณสามารถที่จะประหยัดเวลาครับ ไม่ต้องมีแอดมินมาคอยตอบ inbox เพราะว่าในตัว salepage นั้นนะเขาจะมีฟังก์ชันหนึ่ง เขาเรียกว่าฟังก์ชันการกรอกฟอร์มครับ ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าได้จากตรงนี้ฮะ แล้วจากนั้นแค่กด submit ครับ มันจะมีระบบที่ไปเชื่อมกับตัว Line ของเรานะฮะ จะเป็น Line Group ก็ได้ มันจะเด้งไปเตือนทุกครั้งเมื่อมีออเดอร์เข้ามา แล้วข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบของ salepage ครับ สามารถที่จะไปดึงออกมาฮะเป็นไฟล์ Excel ได้ด้วย โอ้ อันนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับ ใครชอบความตื่นเต้นนะฮะ เด้งเข้ารู้ทันทีโทรกลับหาลูกค้าต้องใช้ครับสำหรับ salepage ข้อ 2 ครับ เราสามารถที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมายจากคนเข้าไปในหน้า salepage นั้นได้ มันเป็นอย่างนี้ครับ คนที่เข้ามาใน TikTok เนี่ยคือสมาธิในการที่จะดูอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันสั้นไป เราจะต้องมีการแบบเช็คก่อนนะครับว่าคนเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตัดสินใจทันทีเขาอาจจะเข้ามาแล้วออกไป และหลังจากนั้นเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ว่าใครเข้ามาในหน้า salepage ของเราบ้าง แล้วเขาเข้ามาดูของเรา ส่งโฆษณานั้นกลับไปหาอีกครั้งหนึ่งด้วยโฆษณาตัวใหม่ หรืออาจจะมีโปรโมชั่นจูงใจที่ทำให้เขาสนใจนะครับ เพราะคนที่คลิกจากโฆษณามา เขาต้องสนใจมากๆแล้ว การที่เข้ามาดูใน salepage นะ โฆษณากลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อ 3 ครับ เราทำการ retargeting ครับ retargeting นะได้ภายในด้วยครับผม retargeting ภายในตัวของ TikTok เอง อันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณรู้แล้วไงว่าใครเข้ามาใน salepage ของคุณ การ retargeting ภายในเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นคือการ retargeting จากคนที่ดูคลิปวิดีโอของคุณ ใครที่เข้ามาดูคนที่ดูคลิป แต่ว่ายังไม่ได้คลิกเข้าไปใน salepage เนี่ย คุณก็สามารถที่จะเก็บกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มเป้าหมายนะฮะ มันเป็นการทำกลุ่มเป้าหมายกับตนเอง หรือว่า Custom Audience นั่นเอง ยิงโฆษณารูปแบบอื่นๆ กลับไปหากลุ่มคนเหล่านี้ กับแบบที่2ฮะคนที่เข้าไปในหน้า salepage นั้นแล้ว เราสามารถที่จะทำได้อีกเช่นกันนะครับ โดยการให้ ข้อมูลใหม่ๆ เพราะว่าคนที่เข้าไปในหน้า salepage คือคนที่มีความสนใจเพิ่มมากขึ้น คนสนใจมากกว่าปกติ ลองส่งเป็นโปรโมชั่น หรือว่าอะไรที่แบบรู้สึกดึงดูดใจให้กับเขา กลับไปหาโอกาสก็จะเพิ่มมากขึ้น อันดับที่ 4 ครับ นั่นคือเรื่องของการ retargeting ข้ามแพลตฟอร์มไปเลยนี่ฮะ เพราะว่าเรามี salepage พอเรามี salepage เนี่ยเราก็เก็บข้อมูลตัวลูกค้าเอาไว้ได้นะครับ เพราะเราสามารถจะฝังตัว Pixel ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google เอาไปในนั้นได้ แล้วหลังจากนั้นใครเคยเข้าในหน้า salepage นั้นนะฮะ เราก็กลับไปหลอกหลอนตามแพลตฟอร์มที่เขาเข้าด้วย เช่นวันนี้เข้ามาที่ TikTok นะครับ กลับเข้าไปในตัว Line ก็จะเจอโฆษณาของ Line Ad Platform ไปที่ Google อ่ะเราก็จะส่งไปหาด้วยตัว Google Ad เวลาเขาไปที่ตัว Facebook เราก็จะหลอกหลอนไปอีกนะฮะ ด้วยการใช้ตัว Facebook Pixel นั่นเองนะครับ นี่ฮะคือข้อดีทั้ง 4 ข้อสำหรับคนมี salepage ใน TikTok มันทำได้เหนือชั้นกว่านะครับ อย่าทำโฆษณาเพียงหวังว่าเขาจะซื้อของของเราทันทีนะครับ พฤติกรรมของลูกค้ามันเปลี่ยนไป ดังนั้นเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามลูกค้าด้วย นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้ถ้าคุณคิดว่าดีนะฮะ ให้ช่วยกันฮะคอมเมนต์ mention มา กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดหัวใจได้นะฮะ แล้วสามารถที่ติดตามนะครับ Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจกันได้ในทุกช่องทางที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line OA YouTube รวมทั้ง TikTok นะฮะ คุณสามารถไปหาความรู้ได้นะครับส่วนวันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามไปเลยจ้า